โรคไตเป็นโรคร้ายแรงอันดับต้นๆของประเทศไทย และนำพาไปสู่อาการเจ็บป่วย และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสำรวจตัวเอง และหาวิธีบำรุงและป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้เราปลอดภัยจากโรคไต วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีเช็คง่ายๆ ว่าเราเริ่มมีอาการเป็นโรคไตแล้วหรือยัง หากคุณมีอาการเหล่านี้มีความเป็นไปได้ว่าไตของคุณอาจจะทำงานผิดปกติก็เป็นได้นะครับ 1. อาการอ่อนเพลีย หายใจถี่ ไตที่ปกตินั้นจะสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่า EPO หรือชื่อเต็มคือ อีริโทไพอีติน ซึ่งมีหน้าที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจน เมื่อไตทำงานผิดปกติ จะทำให้ EPO ลดน้อยลง เมื่อเซลล์เม็ดเลือดแดงส่งออกซิเจนไปปริมาณที่น้อยลง สมองและกล้ามเนื้อของคุณจะอ่อนล้าอย่างรวดเร็ว จึงส่งผลให้หายใจถี่อ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายนั่นเองนะครับ 2. หน้ามืดวิงเวียนและอ่อนแรงเกิดจากภาวะโลหิตจางที่เกี่ยวข้องกับภาวะไตวาย ส่งผลให้สมองของคุณไม่ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ ซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกหน้ามืด วิงเวียนหรืออ่อนแรงได้ 3. รู้สึกคันมาก เป็นเพราะผู้ป่วยโรคไตไม่สามารถขับสารฟอสฟอรัสออกทางไตได้ ไตจึงขับของเสียออกทางกระแสเลือด เมื่อไตทำงานผิดปกติทำให้ของเสียไปสะสมอยู่ในเลือด จึงส่งผลทำให้เกิดอาการคันอย่างรุนแรงได้ 4. อาการบวม อาการบวมเป็นเพราะไตไม่สามารถขับน้ำและเกลือที่เพิ่มอยู่ในร่างกายออกไปได้ ซึ่งจะสะสมอยู่ในร่างกายของเรา จึงทำให้มีอาการบวมที่ใบหน้า ขา ข้อเท้า มือ หรือทั้งตัวก็เป็นได้ 5. ลมหายใจเหม็น ลมหายใจมีกลิ่นแรง ผู้ป่วยที่เป็นโรคไต บางคนรู้สึกได้ว่าลมหายใจของตัวเองมีกลิ่นเหมือนแอมโมเนีย บางคนก็หายใจเหมือนกลิ่นคาว รวมถึงอาการปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร และน้ำหนักลดได้ 6. ปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นฟองมาก เกิดขึ้นจากปริมาณโปรตีนในปัสสาวะมีสูงกว่าปกติ ฟองที่อยู่ในปัสสาวะจะมีลักษณะเป็นสีขาว ลักษณะดังกล่าวอาจเกิดจากเส้นเลือดฝอยในไตมีการอักเสบ จึงส่งผลทำให้โปรตีนรั่วไหลออกมามากผิดปกติ ปัสสาวะสีเข้ม ปัสสาวะสีเข้มในที่นี้อาจจะเป็นสีน้ำตาล สีม่วง หรือสีเลือด สาเหตุเกิดขึ้นจากการติดเชื้อทางปัสสาวะ เนื่องจากไตทำงานผิดปกติ ปัสสาวะขัดหรือปัสสาวะไม่ออก อาจเป็นเพราะทางเดินปัสสาวะถูกขัดขวาง หรือถูกกั้น เนื่องจากระบบทางเดินปัสสาวะ หรือไตทำงานผิดปกตินั่นเอง ปัสสาวะบ่อย การที่เราปัสสาวะมากหรือน้อย ในแต่ละคนอาจไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการดื่มน้ำของแต่ละคน แต่ถ้าคุณดื่มน้ำในปริมาณที่ปกติแล้ว แต่ยังมีการปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วกระเพาะปัสสาวะของเราสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ 250 ซีซี ถ้าไตเราทำงานผิดปกติ ไตจะไม่สามารถยับยั้งการขับน้ำออกจากกระเพาะปัสสาวะได้ จึงส่งผลทำให้ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ ซึ่งสังเกตได้ชัดในตอนเวลากลางคืนอาจจะต้องตื่นมาปัสสาวะมากกว่า 3 หรือ 4 ครั้งต่อคืนเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้เช็คอาการเบื้องต้น ทุกท่านมีอาการคล้ายกับข้อไหนกันบ้าง ร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถึงแม้เราสำรวจตัวเองแล้ว ว่ามีอาการคล้ายกับบางข้อที่กล่าวมาข้างต้น อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ คิดว่าเราแย่แล้วแน่ๆ อย่าเพิ่งคิดไปเองนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาอาการผิดปกติ ในตัวของเราอย่างละเอียดก่อน แต่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำแน่ๆก็คือ การลดปัจจัยเสี่ยงร้ายแรง ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายกับไตของเรา เราอย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ทุกๆท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพดีๆ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ